สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ พลังงานในตัวคุณพร้อมที่จะดึงดูดคู่มาหรือยังนะคะ พลังงานในตัวคุณ พร้อมที่จะดึงดูดคู่มาหรือยังขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้ขอมาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ พลังงานในตัวของคนที่มาดูคลิปคลิปนี้พร้อมที่จะดึงดูดคู่เข้ามาหรือยังคะพี่ไพ่ โอ้โหล่วงมาจากมือแม่หมอทำไมจะไม่พร้อมล่ะแปดถ้วยละทิ้งตัวตนเก่าๆของคุณและแม่หมอว่าบางคนอ่ะ เห็นไหมสายรุ้งขึ้นมานะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้ามาบอกว่า พร้อมแล้วแน่นอนเพราะว่าแม่หมอว่าแปดถ้วยนี่คนที่เคยผ่านความรักมาผ่านความเจ็บปวดมาแล้ว transform ตัวเองได้อะเดินออกมาจากความทุกข์เดินออกมาจากความเจ็บปวดอะแล้วก็ละทิ้งได้จริงๆอะนะละทิ้งความทุกข์แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองเห็นไหมคะแปดถ้วยนี่คือเขาเรียกว่าอะไร move on ได้แน่นอนนะแล้วก็เห็นไหม แสงสว่างแสงสว่างแบบนำทางดึงดูดคู่เข้ามาแน่นอนเห็นไหมคะสายรุ้งอ่ะคุณจะได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่เป็นความสุขของคุณแน่นอนนะสายรุ้งคือฟ้าหลังฝนที่สดใสนะชีวิตคุณจะพบเจอความสุขเจอคู่ที่ดีพลังงานคุณทำถึงแล้วจริงๆอ่ะนะคะเนี่ยคุณเยียวยาตัวเองได้แน่นอนนะคุณเดินออกมาจากความรักที่ toxic คุณกลับมาอยู่กับตัวเองคุณมาอยู่กับ การ healing ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่าดึงดูดคู่เข้ามาแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานให้แน่นอนสายรุ้งขึ้นแล้วนะคะ คนใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมนะคนคนนี้พร้อมที่จะดึงดูดคู่พลังงานของคุณ พร้อมแน่นอนนะ ทำไมจะไม่พร้อมอ่ะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแน่นอนฟันธงเลยแหละว่าคุณพร้อมจริงๆนะคู่ของคุณอ่ะนะคะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายืนยันด้วยตัวเองว่าคุณจะได้เจอคู่แน่นอน ฟันธงแน่นอนว่าคุณจะได้เจอคู่พลังงานคุณถึงพร้อมได้จริงๆนะคะ พลังงานของความสุขพลังงานของการเริ่มต้นใหม่มีชีวิตที่ดีมีเจอคู่ที่ดี พร้อมแน่นอนนะหนึ่งดาบทำไมคุณจะไม่พร้อมล่ะคะเห็นไหมคะ Chariot แม่หมอว่าพร้อมแน่นอนอะ Chariot นี่คุณอาจจะได้เจอคู่คนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะเห็นไหมคะคู่ ต่างชาติก็ได้ต่างถิ่นแดนไกลต่างภูมิภาคต่างจังหวัดก็ได้แต่ว่าเป็นหยินหยางเป็นคู่จริงๆคู่บุญคู่บารมีคู่ที่มีความต่างกันกับคุณนะคะเหมือนหยินหยางเป็นคู่กันมีด้านขาวด้านดำแต่คุณก็ลงเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากๆเลยนะคะแม่หมอว่านะถึงจะต่างกันศาสนาชาติศาสนาสีผิวหรืออะไรก็ได้แต่อายุอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็เป็นคู่กันจริงๆอ่ะคู่หยินหยางที่อยู่ด้วยกันได้อะนะคะที่เข้ากันได้จริงๆคู่แท้คู่บุญคู่บารมีจริงๆอะนะคะคุณได้เจอแน่นอนนะพลังงานคุณทำถึงแล้วจริงๆนะ คู่หยินหยางนี่คือคู่บุญคู่บารมีคู่เก่าคู่แก่นะคะ เป็นคนทางไกลก็ได้ทำไมคุณจะไม่เจอคู่คุณรอมานานแหละแม่หมอว่านะ7 เหรียญนี่รอมานาน รอแล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนอ่ะคนคนนี้จะเข้ามาเป็นความสุขมาเป็นทุกอย่างให้คุณอ่ะมาอย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะคะเจ็ด เหรียญนี่คือคุณรอคอยมันสักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะแม่หมอว่านะพลังงานในตัวคุณอ่ะคุณรอแต่คุณก็ใช้ชีวิตนะแม่หมอว่าคุณรอแต่คุณก็มีความสุขนะคุณรอได้ใจเย็นนะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้คุณเห็นไหมคุณได้แน่นอนนะคะไพ่หนึ่งดาบยังไงก็ได้แล้วก็กำลังเดินทางมา Chariot เป็นคนต่างชาติก็ได้ต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอกาสมาแน่นอนแล้วคุ้มค่ากับการรอคอยอ่ะคุ้มค่ากับการที่คุณแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะรอมานานอ่ะนะคะ พลังงานในตัวคุณทำไมคุณจะไม่พร้อมอ่ะ8 เหรียญนะแม่หมอว่ามันคุณรอมานานแล้วแหละคุณอีกอย่างหนึ่งคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องคู่เท่าไหร่อ่ะบางคนแบบมันตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันเคยผิดหวังไงเห็นไหมแปดถ้วยอ่ะเคยผิดหวังแล้วก็กลับมาโฟกัสกับตัวเองกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองทำเงินทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอว่าเราได้ใจเย็นอะไรเงี้ย ทำหน้าที่ของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้เจอจริงๆนะคนคนนี้นะคะ อะไรอีกคะ ทำไมคุณจะได้ไม่เจอ The World เห็นไหมคะเนี่ย The World แม่หมอว่าเขาอยู่ <laughs> ตำแหน่งเดียวกันกับ Chariot มีโอกาสได้เจอคนทางไกลจริงๆนะคะแม่หมอว่าเป็นคนทางไกลต่างชาติคุณเห็นลูกโลกไหมเป็นคนทางไกลต่างชาติเป็นสายฝอที่เขาเรียกอะไรคนนี้มีความสมบูรณ์ทุกอย่างในชีวิตพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินด้วยเงินทองนะแล้วก็ทำไมคุณจะเป็นพลังงานในตัวคุณนี่แหละที่ดึงดูดเขามาคนคนนี้เป็นคนเห็นไหมพลังงานของคุณพลังงานของความสุขพลังงานของคนที่มีความสมบูรณ์ในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยถึงคุณจะเคยผ่านความรักมาความทุกข์ความเจ็บปวดมานะเห็นไหม ใจของคุณอะแม่หมอว่าคุณหลุดพ้นได้จริงๆคุณตื่นรู้อะเห็นไหมไพ่ของการตื่นรู้ไพ่ของการที่มีความสุขอ่ะไพ่ของคนที่มีความสดใสในตัวเองอ่ะแล้วก็คุณจะดึงดูดคู่เข้ามาจริงๆนะคู่คนทางไกลคู่ที่มาเป็นทุกอย่างให้คุณอ่ะมาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์มาพร้อมกับความสุขนะแม่หมอว่าคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ช่อมะกอกอ่ะยืนยาวตลอดชีวิตทันพร้อมคุณเลยแหละผู้ชายคนนี้ที่เดินทางเข้ามานะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่มาเจอคลิปนี้คุณสลับพลังงานกันได้คุณจะมีความสุขคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะพลังงานคุณทำถึงนะแม่หมอว่าถึงแล้วจริงๆที่คุณจะได้พบกับความสุขความกินดีอยู่ดีคุณจะได้เจอคู่ของคุณจริงๆนะพลังงานของความสุขนี่แหละพลังงานของความสุขพลังงานของความ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะดึงดูดคู่เข้ามาจริงๆนะพลังงานของความสุขพลังงานในตัวคุณอ่ะจะดึงดูดคู่เข้ามานะคู่ที่ทำให้คุณแบบมีความสุขจริงๆนะคะ ขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งนะ โอเคกรกฎานะแม่หมอว่าประมาณกรกฎาจริงๆนะคะที่ Chariot เดือนกรกฎาคนคนนี้คุณจะได้เจอคนคนนี้จริงๆนะ แม่หมอว่าได้เจอแน่นอนอ่ะสมกับการรอคอยจริงๆนะแม่หมอว่ากรกฎาสิงหาเมษสิงห์ธนูนะเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะได้เจอ กรกฎาสิงหานะธันวาแต่แม่หมอว่าเร็วสุดคือกรกฎาคุณได้เจอได้มาอย่างรวดเร็วมากๆคนคนนี้เห็นไหมคะมาแบบสายฟ้าฟาดเลยอะนะคะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวนะ ขี่ม้าขาวที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณคนคนนี้แม่หมอว่าเป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะเป็นคู่หยินคู่หยางนะคู่เก่าคู่แก่คุณจะได้เจอจริงๆอ่ะพลังงานของความสุขของคุณอ่ะพลังงานของการไม่ไล่ล่าพลังงานของคนที่มีความสุขภายในใจอ่ะมีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่แม่หมอว่ามีพลังบวกอ่ะโลกสดใสอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีดอกไม้สวนลาเวนเดอร์อยู่ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมองโลกในแง่ดีนะแม่หมอว่าพลังงานของคุณน่ะสดใสมากๆเลยคุณจะดึงดูดคู่เข้ามาจริงๆนะ คู่แบบคู่ที่ทำให้คุณมีความสุขอ่ะนะคะแม่หมอว่าเนี่ยกรกฎาสิงหาคุณได้เจอแน่นอนนะฟันธงเลยอ่ะเห็นไหมไพ่หนึ่งดาบมาฟันธงจริงๆอ่ะขอยืนยันพลังงานนะคะคุณได้เจอจริงๆนะสิงกรกฎาถ้าใครได้เจอกรกฎาสิงหานี่แชทมาบอกแม่หมอหน่อยนะคะ โอเค แน่นอนอ่ะแล้วคู่ที่ดีมากอ่ะยังไงก็ได้เจออ่ะยังไงก็ได้เจอจริงๆนะแม่หมอว่าไพ่ดาบออกมา2ใบเลยอ่ะมายืนยัน3ใบนะมายืนยันยังไงคุณก็ได้เจออ่ะคนคนนี้ ฟันธงนะแม่หมอฟันธงจริงๆกรกฎาคุณจะได้เจอคนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างชาติคนเนี้ย ขนาดนกยังเป็นคู่กันมาเลยอ่ะเห็นไหมคะคุณได้เจอจริงๆ transform ชีวิตของคุณคนคนนี้เข้ามาเป็นทุกอย่างให้คุณจริงๆอ่ะนะคะเข้ามาเป็นความสุขของกันและกันน่ะเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่มาเปลี่ยนชีวิตของคุณน่ะ ฟ้าหลังฝนเริ่มสดใสเสมอก่อนที่เราจะได้เจอคู่ของคุณมันต้องผ่านด่านความเจ็บปวดมาก่อนนะนี่แหละแม่หมอว่าเนาะ มันดีมากขอสรุปพลังงานนะ The Moon ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแหละแม่หมอว่านะคนคนนี้ใกล้เข้ามาทุกทีมาด้วยแรงอธิษฐานบางคนคิดถึงนะบางคนรอคอยเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่แล้วก็รู้ว่าเขามีจริงอ่ะเขามีจริงๆนะคนคนนี้คุณดูสิยังไงก็เป็นคู่แท้อ่ะคุณเห็นไหมเนี่ยเป็นคู่หญิงคู่หยางยังไงคุณก็ได้เจอกันน่ะมีความต่างกันจริงๆแต่ก็คือคู่อ่ะมีด้านขาวด้านดำหมายความว่าแต่คือเป็นคู่เก่าคู่แก่คู่บุญคู่บารมีมีความแตกต่างกับคุณจริงๆนะคนคนนี้ แต่สามารถเข้ากันได้อะนะคะต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่มีความมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ เนี่ยคนที่คุณรอคอยคุณรู้ว่าเขามีอยู่จริงอ่ะกำลังเดินทางมาหาคุณอ่ะ sense คุณบอก sense คุณบอกว่าคุณได้เจอคนคนนี้อ่ะตาม sense ของคุณเลยอ่ะนะคะว่าเขากำลังเดินทางมาคุณจะได้เจอคู่แล้วเข้ามาเป็นความสุขให้คุณอ่ะเข้ามาแบบเป็นสายเปย์อ่ะเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุข The Lover ยังไงก็คุณได้เจอคู่อ่ะ The Star ยังไงคุณดึงดูดคู่เข้ามาแน่นอนอ่ะแม่หมอว่านะถ้าใครเจอเดือนกรกฎาสิงหานี่แชทมาบอกแม่หมอด้วยนะแม่หมอว่าแบบ 100% จริงๆนะคุณจะได้เจอคู่เห็นไหมคะเนี่ยคู่ที่เข้ามาแบบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลที่ส่งมาให้คุณอ่ะคู่ที่จะมา support คุณดูแลคุณสายเปย์จริงๆนะเข้ามาเป็น partner ในชีวิตเข้ามาเป็น partner ในหุ้นส่วนกิจการธุรกิจคุณอาจจะได้แต่งงานกับเขาจริงๆนะอาจจะได้มีสังคมใหม่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆคนคนนี้จะพาคุณไปพบเจอกับสังคมใหม่เพื่อนใหม่ๆอะไรใหม่ๆอ่ะทำให้คุณมีความสุขอ่ะ คุณดึงดูดคู่เข้ามาจริงๆนะแม่หมอคิดว่าคุณอ่ะเคยผ่านการเจ็บปวดมาก่อนแต่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองรักตัวเองแบบสักพักใหญ่ๆแล้วแม่หมอว่าคุณยังไงคุณก็ดึงดูดคู่เข้ามานะคะคู่ที่ทำให้มีความสุขทำให้คุณแบบมีชีวิตที่ดีมากๆเลยอ่ะคนทางไกลนะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณอ่ะคุณอ่ะน่าจะเลิกรากับคนเก่ามาสักพักหนึ่งแล้วแหละกลับมาเยียวยาตัวเองกลับมารักตัวเองดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจออกกำลังกายแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยและอยู่กับความเขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานที่ดีอะพลังงานของคุณอะทำถึงแล้วจริงๆนะแม่หมอว่าคุณจะดึงดูดคู่เข้ามานะคู่บุญคู่บารมีจริงๆหรือ lover คู่จากจักรวาลส่งมาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้อะคู่ที่มีความแตกต่างกันหยินหยางยังไงก็คือแบบได้เจอกันแน่นอนอะนะคะคู่เรียกว่า twin flame twin flame คุณจะได้เจอแบบคู่ของคุณคู่เก่าคู่แก่ไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะคุณได้เจอคู่กรกฎาสิงหาแน่นอนแล้วทักมาบอกแม่หมอด้วยนะคะโชคดีนะคะรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะโชคดีค่ะ